การสามารถสนับสนุนช่องของคุณได้หลายวิธี กดปิดเลย อันนี้ อันนี้ อันนี้ไปเลยได้นี่
อืม แบม เอาเอาตัวนั้นมาเขามาเบิ่งเนาะ ขอทายเนี่ยค่ะไง ขอกำลังใจเนี่ย แบม สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อนสวัสดีค่ะแบม สุดที่รัก มันบ่ได้ หือ มีน้องแบม
เน็ตดึงกัน
ได้บ่ตัว
ของได้
ได้อยินบ่
เน็ตดึงกันถึงนั้นมา
เข้ายากใช่ปะ แบม
เน็ตดึงกันว่าซั่น
มึงเปิด Wi-Fi มึงขอนบ่จังได
ไว้เน็ตอันโทรศัพท์ ที่มึงบอกมาละ บวมมันบ่ ไม่ เห็นแล้วไปกิน
เบิ่งให้ป้าดู
กินกินหัว
เบิ่งให้ป้าดู
นี่ยี่สิบสอง
น้องนุ้ยสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะลูกหลา น้องหมาติดล้อรถ <laughs> ไอ้น้องแบมติดล้อรถลูกลูก ป้ามาตั้งจังหวัด สวัสดีค่ะ เพื่อนเพื่อนสวัสดีสุขูสุคนเด้อค่ะ ป้าขึ้นไล่ผู้เป็นแม่น้องนุ้ยป้าก็เลยให้ร้านหัดขึ้นให้ ขึ้นบ่เป็นสมองกลับ อยู่นำคนไข้หลาย ขอบคุณนะคะ นกเขาอีหลายังสองตัวเท่านั้นบ่ ตะกี้คือเห็นสามตัว อืม ขอบคุณเด้อค่ะเพื่อนๆพี่น้องสุผู้สุคน บ้านเฮากับแดดคือกันจ้ะพี่น้อง แบม นั่งซกมกอยู่ เหงา อากาศอยากเย็นนิดนึง ยามมื้อเช้าเย็นจ้ะน้องนุ้ย กลางเว็นร้อนร้อน เฮ็ดหยังกินข้าวเองอยากกินข้าว
ตอนนี้เขาก็เหนื่อย
เก่าอะติ กินนำบ่ได้
อันนี้หมกปลาอันนี้ หมกปลาอยู่เนี่ยหมก สุกแล้วดิ
ขึ้นบ่เป็นเลยน้องนุ้ย หลังคาป้าก็บ่ขยับเขยื้อนป้าบ่ขึ้นไร่หมู่เพิ่นว่าขึ้นไร่แหน่ป้าว่าซั้นขึ้นบ่เป็นแต่ก่อนนี่ขึ้นเป็นได้อยู่บ้านน่ะ ไปเอามาสมองป้ากลับเบิดบ่จำหยังก็บ่ได้ ต้นบักตะกบบ้านป้าก็งามงามนี่ อืมห่มดีตะกบ บ่มีหน่วย สวัสดีค่ะสุผู้สุคนเด้อจ้าพี่น้อง เบิดหน้าฝนก็แห้งแล้งแล้วบ้านเราก็ได้ อยากกินตำถั่วตำถั่วกิน ปูดองอันเก่ายังบ่ เอาคือเด็ดอันบักเสาวรสถิ่มนั่น ดึงเครือมันขาดติ เห็นถิ่มอยู่สองหน่วย มามาแต่อั่นกทมเมื่อวานนี่น้องนุ้ยบ้านน่ะเมื่อยหลาย อื่นมื้อฮื้อก็กลับดอก มื้อวันที่สิบ คืนที่สิบเอ็ดเนาะมื้อวันที่สิบสองก็กลับเนาะ ไปเฮ็ดงาน ลางานเขาสองสามมื้อสี่มื้อห้ามื้อพอดี ห้ามื้อ ลาพักร้อนห้ามื้อ พักร้อนมาเย็น บ้านเราก็เย็นดีอยู่ เทิงเย็นเทิงร้อนเดะ อันใดเออเห็นแล้วเอามาให้เบิ่ง มันขึ้นอีกแหมป้าว่าซั้น ว่ามันตัดออกแล้วเดะแม่ไอ้ตุ้ย ตัดออกแล้วบาดมันขึ้นใหม่ว่าซั้นนางว่า อืม มันมีเชื้อราแม่นบ่เออมันก็เลยขึ้น มื้ออื่นนี่มื้ออื่นเฮ็ดงานอยู่บ่ เบิ่งดูล่ะเบิ่งปฏิทินดู มื้อนี้เป็นวันหยุดมื้ออื่นเปิดงาน เจ้ว่าสวัสดีค่ะ คือได้ละครมาอั่น ลง ม่วนแท้เจ้ ป้าเขาเอาไปเบิ่งว่างหั้น ว่าเขาท่าว่า ป้าเฮ็ดบ่เป็น ไปบ้านติยายว่าซั้นคาบยายขึ้นมาบ้านแหมเจ้ สบายดีบ่ อยู่ดีมีแรงบ่เจ้ อั่น มื้อนั้นป้าอั่นประดา เพิ่นฝากบักอั่น หมักสมอไปให้ป้าแหมเจ้ว่าแซ่บแซ่บ บักสมอ จั่งใดไปส้มแซ่บแท้ หน่วยบ่ใหญ่เดะแขนอั้นตันอยู่หน่วยแข็งแข็งแต่ว่าขบเปาะๆหน่วยบ่ใหญ่ดอกค้ำพอดีกินนี่ล่ะ โอ๊ย เฮ็ดอั่นแจ่วกะปิขึ้นคุ้ยแจ่วกะปิซั้นล่ะเจ้แซ่บแซ่บ บักสมมอส้มดีคักอะจั่งว่า แล้วที่เลาฝากไปให้มีบักสมมอมีหน่อไม้มีอั่นก็พอพันได้ตอบน้ำใจเลาอยู่ที่ได้หยังน้อไปให้เลาว่าซั้นดอกบ่ได้เอาดอกป้าว่าซั้นฝากมาให้กินซื่อซื่อเห็นว่าอยากกับอั่นหมากอิหยังล่ะเลาฝากไปให้หมากอิหยังวะยายจื่อบ่ได้บักม่วงหาวมะม่วงหาวเก็บอยู่ข้างบ้านล่ะยายหลายโพดก็เลยเก็บใส่ลังมาให้ว่าซั้นเลาว่ามื้อนั้นว่าพาคนไข้มาหาหมอบ่อยู่บ้านซ้ำเขาเจ้าโยนข้ามคันอั่นข้ามกำแพงขึ้นไปให้ดีตั่วกล่องมันบ่ขาดคือบ่ม่วนตั่วล่ะเจ้ละครน่ะชมมีม่วนอยู่เขาจอดถิ้มไว้จนจบคลิปนั่นล่ะเอาบ้านรองเข้าไปเอาบ้านอีกเครื่องหนึ่งย้ายเข้าไปเอ้าคือลกคือเล่นม่วนแท้ว่าซั้นดอกยังว่าเว้ากับหลานอยู่อั่นละครเจ้าแหมอั่นนี่ล่ะอั่นคลิปลงสุดท้ายนี่แหมโอ้เข้าท่าว่ะเข้าท่าเข้าท่าอยู่เจ้หลังคาป้าก็บ่ขึ้นบ่ขึ้นก็ช่างหัวมันเถาะเมื่อยเฮ็ดแต่งานแล้วก็เมื่อยวิ่งอยู่ดีมีแรงเนาะเจ้อืมบ่เจ็บบ่ป่วยก็ดีแล้วล่ะก็ไปหาหมอตามหมอนัดเด้อเจ้เด้อเกิดมามีกรรมซุคนนั่นล่ะสู้ไปยายเฒ่าเป็นจั่งใดสบายดีบ่ผู้เฒ่าน่ะบ้านเราก็อยากมีเย็นนิดหนึ่งอยู่ทางกลางคืนน่ะเจ้บ่ได้เปิดแอร์ดอกไคอยู่เย็นอยู่เย็นดีคือเก่าล่ะเพิ่นว่า <laughs> เออดีแล้วดีแล้วคันคือเก่าผู้เฒ่าก็อยู่ไปตามวาระ หากินไปซั้นล่ะเจ้เอ้ย บึนคือกันล่ะป้าก็ดาย เฮ็ดตามสภาพ นูเป็นตาออนซอนอันต้นบักอัน มาปีที่แล้วแหมเจ้บักอันต้นตะกบน่ะ อันน้อยๆอยู่เดะมาเที่ยวนี่กางจนว่าฮอดหลังคาบ้านเลย ชนหลังคาบ้านเลยนั่นน่ะ ต้นริมอันคันรั้วนั่นก็ อันเชอร์รี่ ถัดไปก็ต้นอันบักนาวโห่ บ่ค่อยมีดอก พู้นน่ะเชอร์รี่ดอกเต็มต้นอยู่ เป็นพุ่มนั่น อันเป็นพุ่มนั่นแหม ติดกับกอนาดน่ะแหมเจ้ โอ๊ย ดอก จักดอกจักหน่วย เต็มต้นอยู่ ตามสภาพ โอ๊ย บ่ว่าผู้ใด น้องผึ้งสวัสดีค่ะ ขอบคุณเด้อน้องผึ้ง ขอบคุณหลายๆ เป็นจั่งใดทางเหนือบ้านเราเจ้า หนาวบ่ หั้นบ่ขึ้นมาบ้านก็เฮ็ดบ่เป็น ลืมเบิดเจ้ป้าน่ะ ขึ้นไลฟ์ขึ้นจั่งใดน้อบาดนี้ เฮ็ดบ่เป็น จำก็บ่ได้ เอ้ย จำบ่ได้ก็บ่เฮ็ดหัวมันแล้วว่าซั้นดอก เมื่อยม้อย คิดฮอดบ้านก็เลยมาเล่นบ้าน บ่ว่าหยังช่วงปีใหม่บ่อยากมาเจ้ รถราคนก็หลาย ขนาดมาเครื่องเจ้เอ้ย บ่มีเบาะว่างเลยแน่นเครื่องอิดอิด เต็มเบิดทุกเบาะอะ ขึ้นจากดอนเมืองเมื่อวานนี่แปดโมงครึ่ง มาฮอดอุบลเก้าโมงสิบนาที สมัครน้ำลาย เอ้าเพิ่นคือนอนทรงนั่นเนาะบัด เดี๋ยวติได้ไปต้นบักฮุ่งยายอะ ต้นบักหุ่งแม่ป้า บักหุ่งก็ดกดก สวัสดีจ้าทุกผู้ทุกคน โอ้ค่าเครื่องป้ามาเมื่อวานนี่พัน พันสองค่ะ น้องน้องพึ่ง น้องพึ่งหรือน้องใดนี่เจ้ว่านั่นตัวถามค่าเครื่องพันสองเจ้บวกค่า บวกค่า ค่าจอง พันสอง เพราะว่าบ่ได้จองไว้แต่อันนั้นผู้บางคนก็ห้าร้อยเก้าเก้าเพราะว่าเขาจองไว้แต่ต้นเดือนพู้นหั้นจองไว้ข้าม อาทิตย์น่ะมันสิไคอยู่ค่าเครื่อง บางคนก็จองอยู่หั้นแพง เกือบหมื่นพู้น เจ็ดแปดพัน ผู้ก็มางานด่วนเนาะ ของป้าป้าให้หลานจองมื้อใดล่ะ จองมื้อวันที่ยี่สิบเอ็ดบ่ เพราะว่ามันเหลืออยู่ แถวสุดท้ายอะ มันเต็มเครื่องแล้วเนาะ มันก็เลยอยากค่าแพงอยู่ ซุปีบ่จองข้ามสองสามเดือนจองไว้จองไว้หั้นเราเข้าไปเบิ่ง เขาสิมีโปร เราก็จองไว้โลด ฮอดยามเราอยากมาเราก็มาโลดเราสิมามื้อใดก็มา เพราะว่าเดือนเราสิมาคือสมมุติว่า เราสิกลับสงกรานต์นี่เราเข้าไปจองไว้โลด มันก็สิถูกแต่ว่าคนจอง เห็นว่า สงกรานต์เดี๋ยวนี้คนก็จองไว้หลายเดะเจ้ เพราะว่าป้าถามเจ้าหน้าที่เขา สงกรานต์ก็มี อั่น เที่ยว มันสิมีมื้อหนึ่งเขาสิแล่นสามรอบมั้งเขาสิบินสามรอบ ไอ้ เขาจะมีไอ้รอบเช้า รอบบ่าย แล้วก็รอบ รอบเย็น รอบเย็นก็คือสองทุ่ม เฮ็ด หันบ่มีคนโดยสารเขาก็สิบ่บิน เขาก็สิ หันคนจองเต็มไว้เขาก็สิบอกว่าที่นั่งเต็มแล้ว <coughs> แต่ว่าร้อยเอ็ดน่ะบ่ค่อยมี ผู้โดยสาร เฮ้ยจะลงอุบลหลาย ป้าเคยจองร้อยเอ็ดบัด มันมันอยู่ไกล เรามาไกลก็เลยบ่อยากมาลง ยี่สิบกว่านาทีแล้วเด้จ้ะ ป้าก็สวัสดีสุผู้สุคนเด้อค่ะ พี่น้องป้าสิลงแล้วยี่สิบ ยี่สิบนาทีกว่ายี่สิบนาทีครึ่งแล้ว ยี่สิบนาทีสามสิบแปดวินาที สวัสดีสุผู้สุคนเด้อค่ะ ขอบคุณกำลังใจนะ น้องนุ้ยน้องพึ่งเจว่าอยู่ดีมีแรงสุผู้สุคนเด้อค่ะ เพื่อนผู้เพิ่นเข้ามาเยี่ยมมายามจ้าพี่น้อง ที่เพิ่นบ่เอ่ยนามขอบคุณหลายๆค่ะ ป้าสิลงแล้วจ้าเจ้